มื้อนี้มาอยู่กับปีเตอร์ครับ พา 10 ล้อมาลงท่อครับพ่อแม่พี่น้อง ลุยครับ โอ้ย แดดเปรี้ยงๆ เลยครับ ว้าย ลงซ้อนกันเลยได้ไหมพี่
ไอ้นั่นมันคนละไซส์มาแยะ ไอ้คนนั้นกินได้นี่ ต้อยมาได้ไหม ต้อยมาเตรียมนั้นตึงกันฟังเนาะ
ครับ ได้ ได้ เดี๋ยวลงช่องนี้นะ
ช่องนี้ก็ได้ ช่องฝั่งนู้นก็ได้ เอาไอ้คนลงสะดวกนะ
ครับ ได้ ได้
ไป
นี่ ช่องที่ไม้กั้นนี่ ครับ <coughs> มึงครับ แดดฮ้อนเปรี้ยง
บอกให้เขาหน่อย
แดดฮ้อนเปรี้ยง ฮ้อนเปรี้ยงๆ เลยครับ ครับ ครับ สู้ไหมอ่ะ สู้ไหม ไม่สู้เผื่อถอดเสื้อมาเลยนะ <laughs> เออ สุดยอด สุดยอด ทีมงานมืออาชีพครับ ไม่กลัวแดด ไม่กลัวฝน ไม่กลัวความร้อน โอ้โห แดดเปรี้ยงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ฝนตกเลยว่าอะไรมันเละ
เออ นี่เดี๋ยวไปติดตรงนั้นนะ ติดไอ้ต่างข้าว เออ
น้ำมันกัง
ครับ รอฟรีเลย ถึงมันเป้าเดียวกัน นี่ไม่ใช่สองเป้า แต่มันแต่สองเป้าเหมือนกัน กันก่อนได้ ตรงเลย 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 ได้ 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 โอเค โอเค ลากลงอย่างเดียว อันนี้ผีเท่าไหร่ 63 ไหม
เดี๋ยวให้ผ่อนแนวเชือกมาเลยนะ
เจน่า เจน่า ไปนี้ได้ไหม
ได้ ได้
อ้าว เออ ดีดร่องมา ดีดร่องมาเลย
ห้า เจ็ด เก้า